ค่ะสวัสดีทุกคนนะคะเนาะแม่นายลูกๆมาให้แล้วค่ะก็คือวันนี้จะมาพบฟ้านะคะ อากาศดีค่ะมื้อนี้ ต้นพริกมะนาวหลังจากที่เพิ่นประสบ อุบัติอุบัติเหตุค่ะ อุบัติเหตุค่ะ <laughs> ก็คือแบบว่าผลกระทบหลายๆอย่างนะคะ อ่าแม่น้อยก็ รักษาเพิ่นเพิ่นก็ขึ้นมาได้ซ้ำอีกค่ะ ที่นี่แม่น้อยก็เลยมี คิดว่า จะมาเปลี่ยนดินเพิ่นนะคะ เพราะว่า ดินนี่ดินดินเก่าเพิ่นตั้งแต่ ตั้งแต่ปีกายนะคะเนาะสามีซื้อมาให้แต่แบบเพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นดินทรายค่ะ ดินทรายหลายกว่าดินแบบ บำรุงนะคะแม่น้อยก็เลยจะมาคิดเบิ่งว่า จะมาทดลองจากกระถางนะคะ ว่าถ้าเกิดแม่น้อยมาเปลี่ยนดินให้เพิ่นนะคะ แล้วก็บำรุงเพิ่นแม่น้อยจะได้กินผลผลิตเพิ่นบอกเพราะว่าเบิ่งแล้วเพิ่นกำลังฟื้นก็จริงอยู่ค่ะแต่ว่า เพิ่นบ่ใหญ่บ่โตบ่หยังบ่เติบโตถ้าแบบถ้ายังเป็นลักษณะแบบนี้แม่น้อยก็คือแบบว่าบ่ได้กินหยังบ่บ่ได้กินนะคะ อ่าบ่แม่นว่าบ่ได้กินก็คือว่าเพิ่นจะบ่โตให้นะคะ เพิ่นก็สิซ้ำนี้นะคะ นั่นน่ะก็เลยคิดว่าจะมาเปลี่ยนดินค่ะ มาเปลี่ยนดินให้เพิ่น แล้วก็สิบำรุงให้เพิ่นนะคะ เพราะว่า เบิ่งแล้วเป็นได้แค่นี้ค่ะ พี่น้องเพิ่นได้แค่นี้นะคะเพิ่นบ่มีแบบว่าวี่แววที่จะจ่อดอกจ่อหน่วยนะคะทั้งๆที่แม่น้อยก็ฉีดฮอร์โมนนมไข่นมสดทุกวันนะคะเนาะ ทุกวันนะคะ ทุกวันหรือว่าฉีดเพิ่นมากเกินไปหรือเปล่าบ่แน่แม่น้อยบ่แน่ใจนะคะ เสียงเพลงวัยรุ่นข้างๆบ้านค่ะแม่น้อยก็เลยสิแบบฟ้าวเฮ็ดนะคะเนาะฟ้าวเฮ็ด ค่ะเข้ามาเบิ่งกันค่ะแม่น้อยขอเปลี่ยนดินก่อนนะคะสิถอนเพิ่นนะคะ ก็สิถอนต้นเพิ่นนี่ออกนะคะ ถอนต้นก็คือว่าจะดึงเพิ่นออกต้นต้นนี้ค่ะก็สิเปลี่ยนดินเอาดินเก่าออกให้เหมือนค่ะก็แม่น้อยก็ใส่ดินใหม่นะคะ แม่น้อยก็บอกแต่โดน <laughs> พอได้ลืมอัดค่ะ นี่ค่ะ ก็คือต้นเก่านี่แม่น้อยถอนออกนะคะเนาะเพราะว่าแม่น้อยคิดว่าพ่อปีกายนะแม่น้อยถอนรากเพิ่นแล้วก็รากเพิ่นเปลี่ยนดินให้เพิ่นเพิ่นค่อนข้างที่จะเริ่มเติบโตแล้วก็ต้นใหญ่ให้แม่น้อย แต่บังเอิญว่าแม่น้อยเอามานอกบ้านเร็วกว่าปกติแล้วก็เพิ่นถืออากาศความหนาวแล้วก็ลูกเห็บนะคะเพิ่นก็เลยช็อกค่ะแม่น้อยก็เลยจะมาเฮ็ดใหม่ค่ะว่าการที่แม่น้อยเปลี่ยนดินให้เพิ่นแล้วก็บำรุงเพิ่นอีกเทื่อนึงเพิ่นอาจจะดีขึ้นกว่าเก่าค่ะ เพราะว่าดินเก่าของเพิ่นนะคะค่อนข้างที่จะเป็นดินทรายหลายค่ะแล้วก็แน่นนะคะเนาะแต่พูดถึงว่าพริกบ้านเฮาก็ปลูกในดินนะคะเนาะดินเพิ่นแน่นเพิ่นก็โอเคนะคะ แต่ที่นี่อยู่นี่แม่น้อยก็เลยบ่คิดบ่แน่คือกันค่ะว่า ก็เลยมาทดลองค่ะว่า เปลี่ยนดินให้เพิ่น บำรุงให้เพิ่นเพิ่นอาจจะออกมางามกว่ากันค่ะแม่น้อยก็เลยสิมาทดลองจากกระถางหนึ่งเนาะค่ะเพราะว่ากระถางเก่าอีกต้นหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งแม่น้อยก็ยังไว้คือเก่าอยู่อุ้ย อันนี้ผู้บ่าวบัวใส่กางเกงกำลังซ้อนเพิ่นแบบ ออกออกอะไรอะออก <laughs> ออกอะไรค่ะ ออกแนปปี้นะคะเนาะ อุปสรรคค่ะ อุปสรรคหลายค่ะ ลูกไส้บ่ใส่กางเกงแล้วก็วัยรุ่นเพิ่นเปิดเพลงอยู่ข้างๆน้ำนะคะเนาะ นี่ค่ะก็คือว่าจะมาเปลี่ยนดินให้เพิ่นใหม่นะคะก็สิบำรุงเพิ่นนะคะว่าเพิ่นจะเป็นยังไงให้เนาะค่ะเนาะอะไรล่ะลูก อืมค่ะผม มาค่ะแม่น้อยเฝ้าเฮ็ดนะคะเนาะเพราะว่าอุปสรรคแม่น้อยลงมาในไลน์ค่ะ พี่น้องนี่คือดินเก่าเพิ่นค่ะ ดินในกระถางที่แม่น้อยเทออกนะคะ เพราะว่าดินเพิ่นแน่นนะรากเพิ่นบ่เรินนะคะรากเพิ่นบ่เดินนะคะเพิ่นก็สิเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่า อ่า บ่ใหญ่บ่เติบโตนี่ค่ะนี่คือลักษณะดินของเพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นทรายหลายกว่านะคะแล้วก็ดินใหม่ที่แม่น้อยจะเอามาใส่ก็คือนี่ค่ะ เพิ่นค่อนข้างที่จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ด้วยวิตามินหลายกว่ากันนะคะเนาะแม่น้อยก็เลยว่าจะเอาเพิ่นมาผสมกันจะว่าสิดินใหม่หลายกว่าดินเก่านะคะ แล้วก็ ดินเก่าเพิ่นก็ นี่ค่ะคือลักษณะของดินเก่าแม่น้อยก็สิเทเพิ่นออกค่ะเพิ่นค่อนข้างที่จะแน่นนะคะเนาะแม่น้อยก็งงอยู่คือกันค่ะว่าการที่ปลูกในกระถางเราดินเพิ่นแน่นเพิ่นจะบ่ค่อยเติบโตแต่ว่าปลูกอยู่บ้านเฮานะคะลงดินอีหลีแน่นๆเพิ่นก็เป็นขี้ดินทรายเพิ่นก็บ้านเฮานะคะเพิ่นก็ยังเติบโตได้นะคะแต่แม่น้อยก็เลยมาค้นหาวิธีนะคะว่าจะเฮ็ดแบบวิธีนี้เบิ่งนะคะ มาค่ะ แม่น้อยเฝ้าเฮ็ดเพราะว่าวัยรุ่นเพิ่นเปิดเพลงเสียงดังค่ะแม่น้อยก็เอาเสียงคมเสียงเพลงเพิ่นนะคะเนาะแต่อาจจะเสียงดังแน่แม่น้อยก็ขอโทษด้วยค่ะเด้อเพราะว่าแม่น้อยเฝ้าเฮ็ดนะคะ นั่นก็คือดินที่แม่น้อยเอาใส่กระถางนะคะกระถางเก่าแต่ ดินใหม่ค่ะส่วนตารางตารางสูตรนะคะแม่น้อยก็จะเอาดินเก่าผสมกับพวกเศษใบไม้นะคะ เอาใส่เพื่อว่าเมื่อเพิ่นอายุโดนไปเพิ่นก็สิ นี่ค่ะแม่น้อยก็สิบ่ล้างเพิ่นนะคะครั้งนี้เพราะว่าแม่น้อยเอาไว้นอกบ้านนะคะบ่จำเป็นต้องล้างว่า เพิ่นจะมีไส้เดือน หรือบ่นะคะ แม่น้อยก็สิเฮ็ดแบบนี้นะคะ ทดลองอันนี้คือการทดลองค่ะเพราะว่าแม่น้อยคิดว่าปีกายแม่น้อยเฮ็ดแบบนี้แล้วก็เพิ่นออกรากใหม่แล้วก็เพิ่นอุดมสมบูรณ์ให้แม่น้อยหลายกว่าเก่าค่ะแม่น้อยก็เลยจะมาเฮ็ดแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเป็นการสิ้นสุดแล้วนะคะเนาะ แม่น้อยก็สิบ่ได้เอาดินขึ้นสูงค่ะเพราะว่าเวลาเทน้ำเพิ่นก็สิได้อยู่ในนี่ค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าต้นนี้แม่น้อยก็ย้ายคือกันค่ะเฮ็ดแบบสูตรเดียวกันค่ะ แต่ว่าดินค่อนข้างที่จะสูงกว่ากระถางแต่ว่าเฮ็ดร่องไว้นี่ให้เพิ่นว่าน้ำไหลลงมาตกข้างไว้นี่นะคะ นี่ค่ะ มาแล้วก็ พอเฮ็ดนะคะตอนที่แม่น้อยก็เอาดินใส่แม่น้อยก็ บอกไปน้ำอยู่ค่ะแต่ว่าบังเอิญว่าเสียงเพลงค่อนข้างที่จะดัง ขึ้นแข้งกว่าเก่าค่ะค่ะกับเพิ่นก็วัยรุ่นนะคะเนาะเพิ่นก็มักเสียงเพลงค่ะเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ แล้วแม่น้อยก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งค่ะว่าหลังจากที่แม่น้อยเปลี่ยนดินไปยังให้เพิ่นแล้วเพิ่นจะเป็นจังไดแน่เนาะค่ะเนาะ ค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อแต่เห็นผลยังไงแม่น้อยก็สิบอกก็สิมาแนะนำอีกเทื่อนึงนะคะว่าการแต่ให้เป็นนี้เราเป็นยังไงแน่นะคะเนาะมันจะอัปเดตไปเรื่อยๆค่ะขอบคุณหลายๆนะคะเด้อที่เข้ามาชมมาติดตามมากกดไลค์กดแชร์ให้แม่